ครับผมไปเจอ ผมค้นคว้ามาเจอ เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับไอ้บอร์ดว่าวตัวนี้เขาเรียกว่า kiteboarding มันเป็นเหมือนบอร์ดว่าวแล้วผม ผมเขียนครับว่า อะไรนะ stand stand board surfboard แต่ผมไปเจอคำว่า kiteboarding ซึ่งมันเป็นว่าวแบบเนี้ย ว่าวใช้มือขยักขยเยอะไปอย่างเงี้ยแล้วบินได้ด้วยนะ ที่ผมจะพาไปดูนี่นะครับ มีการล่อนมอเตอร์ตรงนี้เล่น มีคนมาดูเยอะแยะเลยนะครับเออมีคนมาดูกันเยอะแยะเลย เออมันสวยงามนะครับ นะฮะมีชมรม ผมเคยเห็นเครื่องร่อนแบบนี้ที่ อาบูดาบีนะครับเมื่อสัก สิบกว่าปีที่แล้วนะผมไปทำงานที่ อาบูดาบีผมเจอแบบนี้นะ เป็นเครื่องร่อนที่เล่นในน้ำอย่างเงี้ยครับ มีชมรมมามากมายเลยนะครับ แล้วก็มีปีกกลางเต็มไปหมดเลย นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวดูมาดูตรงนี้นะ มีรถนอนด้วยมานอนกันที่นี่แล้วก็มาเล่นขี่จักรยานกันแล้วก็โอ้โหมีปีกสวยมากเลย ไอ้ โน่นโน่นโน่น ผมว่าต้องดูตอนตอนขึ้นนะโอ้โหมันจะเป็นยังไงบ้าง มีเยอะแยะเลยนะครับอืม นี่กำลังจะขึ้นเลยครับ โอ้โหบานเลย โอ้ย sorry สายมันยาวไปหมดเลยครับ โน่นฮะนู่นนู่นนู่น มีคนยืนอยู่นี้ โอ้ ต้องเลี้ยงลมอย่างนี้นะ ไปหมดเลยครับแล้วมันจะมีสาย สายแบบนี้นะครับ อืมหืม เล่นสเก็ตบอร์ดบอร์ดได้รองเท้านะครับ มีหลายคนเลย คนนั้นถอยหลัง นะครับ
Det kan jeg da som den gamle
นี่ฮะ มีคุณป้านั่นมาด้วยด้วยนะครับเด็กคุณป้าเขาส่งขนาดคนเดนมาร์กยังสงสัยเลยครับ เออผมไม่สงสัยเพราะว่าผมไม่เคยเห็น เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เมื่อก่อนเรียกพารามอเตอร์อันนี้เรียกอะไรก็ไม่รู้ พาราชูท เยอะแยะเลยครับมีเต็นท์ด้วย ครับผมขับรถมาดูอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับก็มาเจอตรงนี้ผมเคยมาดูปีที่แล้วแล้วนะครับมันจะมีพาราชูทอยู่ตรงนี้ มีรถนอนมีคนชมรมพาราชูทในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ คนเราเนี่ยถ้ามุทำงานอย่างเดียวแล้วไม่มีกิจกรรม ทำเลยว่าไม่มีความรักในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะมันจะเบื่อเบื่อเบื่อเลยนะครับ มันจะเบื่อมากๆเพราะไม่รู้จะทำอะไร แต่ถ้าเรามีเป้าหมายในชีวิตว่าเราชอบไอ้นั่นชอบไอ้นี่นะครับเราอยากจะทำมันนะ แต่เราต้องมีอาชีพก่อนอาชีพกับงานอดิเรกผมเคยบอกเมื่อนานมาแล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะแต่ถ้าคนไหนที่มีอาชีพและงานอดิเรกเป็นสิ่งเดียวกันนะอันนั้นคือสุดยอดเลยคุณ คุณ คุณพบในสิ่งที่คุณชอบ แล้วมันเป็นสิ่งที่เป็นงานของคุณด้วยนะยิ่งดีมากๆเลย ไลฟ์สไตล์ของคุณก็จะไปยืนยาวเลยแต่ผมและทุกๆคนในโลกนี้ร้อยละเก้าสิบน่าจะไปได้นะมีอาชีพและ ความชอบที่ <laughs> มันคนละอย่างกันนะครับนั่นแหละ อืม ก็เขาคงใช้ชีวิตอะไรสักอย่างนะครับแบบเขานะแต่ผมคงไม่ผมอยากไปดูสนามมอเตอร์ครอส อยากดูรถแข่ง หรืออยากไปปลูกต้นไม้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะดูกัน เออพาราชูท ดูวิวบรรยากาศนะครับนู่นคือสะพานสตอร์และสะพานของฟาโรห์เกาะฟาโรห์ผมเคยมาบ่อยแล้ว ผมเคยมาปีที่แล้วนะผมก็ข้ามไปบ่อยๆ คุณเห็นเบอร์สิบสองไหมมาแล้วมาแล้ว นะก็เดินมาค่อยๆเดินเก็บร่มมาแล้วก็มาวางแบบนี้นะเนี่ยอืม มีรถ แล้วก็มีคน เก็บมีเครื่องเล่นต่างๆ โอ้อยู่ในน้ำมีตั้งหลายคน โอ้โหผมเองก็มัน ไกลก็ไกลไปคนละ มีร้อยด้วยนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกว่าเป็น kiteboarding เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าว นะครับ โทษนะ จะเหมือนกับว่าวที่เล่น surfboard โดยเหมือนกับเป็นการชักเย่อว่าวไปด้วยนะนู่นนะนู่นนู่น นู่นนู่น นะครับมัน kiteboarding การชักเย่อว่าวแล้วก็มีหลายตัวด้วยนะแต่ละคนนี่ก็เอามากันแต่ละผมดูราคาแล้วประมาณสักหกพันโคนประมาณสามหมื่นบาทโอ้โหบ้าไปเลยแพงบรรลมเลย นะประมาณสามหมื่นบาท นู่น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  นู่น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  Hi, good morning.
Morning. Are you okay?
<laughs> Yeah, I'm okay. I just want to know what is kind of sport.
Ah, okay. We thought you were a parking guy or something. Uh,
Yeah, I working with the Buddha. ครับก็มี คนที่ผมถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาก็เลยเดินถามเดินมาหาผมแล้วก็คุยว่าผมผมเป็นไงบ้างโอเคเปล่าผมบอกเอ้ยผมโอเคผมแค่สงสัยว่ามันคือกีฬาอะไร ผมก็บอกว่าคล้าย kitesurfing นะครับ kitesurfing เขาบอกว่าโอเคมันสนุกมากผมบอกผมเคยเจอมาแล้วที่ อาบูดาบีเมื่อสักสิบปีที่แล้วนะครับผมเล่นกันที่ชายหาด ผมว่าน่าจะเป็นคนยุโรปนี่แหละที่พาไปนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นที่นี่เมื่อปีที่แล้วผมมาผมบอกว่าเขาเล่นอยู่ฝั่งโน้นนะอีกฝั่งเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเขาเล่นอยู่ฝั่งโน้น นะครับแล้วก็ปีนี้ผมเล่นผมก็เห็นอยู่ตรงนี้นะครับมันก็อยู่กับกระแสเราก็บอกว่าเขาเล่นทั้งสองฝั่งนะครับ มันตรงนี้มันเหมาะมากที่เล่นกีฬาแบบนี้นะผมว่า เขาบอกว่างี้นะเขาบอก <laughs> โอเคเขาสงสัยมั้งว่าผมมาถ่ายอะไร แต่ผมเองก็แค่ อยากนำเสนออะไรต่างๆแล้วก็กลับบ้าน เออมีความ ตื่นเต้นกับสิ่งแปลกๆใหม่ๆนิดนึงฮะผมบอกว่างานผมก็จะหมดแล้ว ผมก็เลยมาขับรถเที่ยวดู อืม เฮ้ย เนี่ยครับผู้คนนะครับต่างบ้านต่างเมืองบางทีก็ไม่รู้ว่า วิถีชีวิตของแต่ละคนเออเขาแปลกนะเขาบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขาเราอาจจะไม่ธรรมดาก็ได้นะครับ เออก็สนุกสนานกันไป ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ยังไงก็ไม่มีความสุขเท่าที่บ้านหาเงินให้เต็มที่แล้วก็กลับไปที่บ้าน ไปไปมาๆอย่างเงี้ยนะดีแล้วอยู่ที่ไหนวะสักที่เงินนานเขาจำเจ นะครับ เออ เขาเขาบอกว่าก็เห็นเสื้อผมเสื้อมาเป็นแบบนี้คนนึกว่าเจ้าหน้าที่อะไรผมบอกไม่ใช่ผมมาดูเฉยผมงานทำการก่อสร้างสะพานอยู่ที่นู่น เออก็เข้าท่า เดินเล่น ฮะ เดินเล่นไปเที่ยวไปตามภาษา